สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำยืน จัดกิจกรรมอบรมเกษตรกร หลักสูตรถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น เพื่อบริโภคและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรแบบครบวงจร เพื่อยกระดับเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน สู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ตามแนวทาง บี ซี จี Economy โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดอุบลราชธานี หลักสูตรการอบรมเกษตรกรประกอบด้วย การทำเกษตรอินทรีย์ และเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทาง บี ซี จี Economy การทำเกษตรแม่นยำ เทคนิคการดูแลรักษาไม้ผลไม้ยืนต้นในเขตร้อน และการขยายพันธุ์ การรวมกลุ่มเกษตรกร และยกระดับสู่การเป็นวิสาหกิจชุมชน การผลิตและแปรรูปสินค้าให้ได้มาตรฐานเพื่อเพิ่มมูลค่า เป้าหมายอำเภอน้ำยืนจำนวน สองร้อย ราย วัตถุประสงค์ของโครงการเกษตรกรที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตต้นแบบทำให้สามารถผลิตและสร้างรายได้เสริมจากการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นในอนาคต เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถขยายผลสู่เกษตรกร
ครั้งหนึ่งนะคะ บริโภคและเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะเรียนเชิญท่าน
การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับอำเภอน้ำยืนเราก็โชคดี นะครับได้กลุ่มเป้าหมาย ในการส่งเสริมการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ยปีนี้ สองร้อยไร่ ไร่ละหนึ่งไร่นะครับเนี่ยท่านนายกก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เขาร่วมโครงการนะครับเพิ่นก็จะ ให้แนวทางในการส่งเสริมการปลูกมื้อนี้ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการทำความเข้าใจ นะครับถึงเงื่อนไขขั้นตอน นะครับการที่จะไหนดีได้รับพันธุ์ไม้ไปแล้วเนี่ยได้รับทุเรียน บักพร้าวนะครับกล้วยหอมไปแล้วนี่จะได้มันจะเติบโต นะครับให้พี่น้องได้
สูตรมันย้อนกลับไปจะให้ปลูกแล้วก็มีผู้ปลูกอีหลีนะครับแล้วก็เป็นไอดอลของไร่ใหม่
ได้กิน
ที่นี่ก็พยายามกลับมาก็อยากมาสร้างอีกอยากให้เพิ่มพื้นที่
สำหรับมือใหม่เนาะค่ะสำหรับมือใหม่ก็ให้ฝึกปฏิบัตินะคะโดยการเอา โครงการนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะโดยการได้รับปัจจัยในการสนับสนุนทั้งหมดสิบสองต้นและกับพืชอื่นๆอย่างเช่น ลำไยหรือว่ากล้วยหอมนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะขอเสียง
เดชอนุภาพกระเรืองดังธรณีดังแสงสุริสว่างโลกหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายกิเลสกังไรขอองค์พระใหญ่มารักษาองค์เทวดามาคุ้มครองให้องค์พญานาคมาปกป้องให้คล่องตัวทั้งเงินทั้งงานให้แคล้วคลาดตลอดปีโชคดีตลอดคาดแคล้วคลาดอันตรายขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่สุขสมหมายดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ เฮ้